การ์ดพูลสี่ใบใหม่นะครับ Ravonna Renslayer จะเป็นการ์ดสาม Energy พลัง สาม ที่มีความสามารถต่อเนื่อง Ravonna จะไปลด Energy ให้กับการ์ดของฝั่งเราที่มีพลังต่อสู้ หนึ่ง หน่วยหรือว่าต่ำกว่าครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ทรงพลังมากๆนะครับ เพราะว่าในเกม Marvel Snap ก็มีการ์ดเก่งๆหลายใบที่ Ravonna สามารถไปลด Energy ให้ได้ ซึ่งการ์ดที่ผมจะนำมาจับคู่กับ Ravonna ในคลิปวันนี้ก็คือการ์ดอย่าง Darkhawk นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อคอมโบของ deck Ravonna Hawk มันติดแล้วเนี่ยภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ เอานี่ไง โรด ยังเกมหนึ่ง come back ฮอต come back come back มันมันต้องไปขวาด้วยไหม ได้กว่าไมเคิลเรียว ก็ก่อนที่ไปดูหน้าตาแล้วก็คอมโบของ deck เดี๋ยวผมจะมารีวิวความเก่งความน่าซื้อของ Ravonna ให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าความสามารถของ Ravonna เนี่ยเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆนะความสามารถในการลด energy เนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาของ Ravonna ในตอนนี้ก็คือ meta ในปัจจุบันมันไม่เอื้อให้กับการลด energy ต่างๆครับ deck อย่างซาบู deck อย่างเซราแล้วก็รวมทั้ง deck ของ Ravonna เองเนี่ยมันเป็น deck ที่แพ้ทางโลกิแล้วก็กาแล็กตัสมากๆนะดังนั้นถ้าจะถามถึงความเก่งของ Ravonna ในตอนนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่าไม่ได้เก่งเป็น tier หนึ่งครับ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการหาการ์ดที่เก่งนะตอนนี้ผมก็แนะนำว่าเก็บกล่องสปอตไลท์เก็บโทเค็นของคุณไว้ซื้อใบที่มันเก่งกว่านี้ดีกว่าครับ เก็บไปเปิดไฮอีโวเก็บไปเปิดธานอสเก็บไปซื้อเจฟซื้อไอออนแลดอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสมากอยากได้การ์ดสนุกสนุกไปเล่น ก็เดี๋ยวไปดูคอมโบของ deck Ravonna กันเลยว่ามันจะถูกจริตของคุณหรือเปล่า และนี่ก็คือหน้าตาของ deck Ravonna Hawk ครับ มันก็คือ deck Darkhawk อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราจะใส่ของเล่นที่สามารถเล่นกับ Ravonna เข้ามาใน deck ได้เยอะๆครับใบที่เด่นๆใน deck นี้เลยก็คงเป็น Darkhawk ครับ Ravonna สามารถมาลด Energy ของ Darkhawk ให้เหลือแค่ สาม หน่วยได้ แล้วเรายังสามารถใช้ซาบูเพื่อลด Energy ของ Darkhawk ลงได้อีกครับถ้าบนสนามเรามีทั้ง Ravonna มีทั้งซาบูอยู่เนี่ยใน turn สุดท้ายเราสามารถเล่น Darkhawk ได้ที่ สอง Energy คู่กับการ์ดใบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับคอมโบหลักของ deck มันก็จะเป็นประมาณนี้นะใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Ravonna คู่กับซาบูเพื่อให้เราสามารถจ่ายการ์ดได้เยอะๆใน turn สุดท้ายครับการ์ดที่จะได้ประโยชน์จาก Ravonna ใน deck นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเราใส่มาเยอะมากๆนะเรามี Iron Man Ravonna สามารถลด Iron Man เหลือ สี่ ได้ การ์ดอย่าง Hobgoblin ก็เหมือนกันครับเราสามารถบินไปขัดฝั่งตรงข้ามได้ตั้งแต่ turn สี่ Jubilee ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เก่งมากๆครับสามารถคอมโบได้ทั้งกับ Ravonna แล้วก็ซาบูนะแต่สุดท้ายถ้าคอมโบติดเราก็สามารถจ่าย Jubilee ได้ที่สอง Energy Mystique ก็เป็น play ปิดที่สามารถเล่นคู่กับ Darkhawk ได้ใน turn สุดท้ายครับ Ravonna ก็จะลดให้เหลือแค่สองหน่วยพี่มอฟก็เหมือนกันครับก็เป็นการ์ดที่ผมใส่มาเพื่อความมันมีโอกาสที่บางครั้งจะแบกได้ Green Goblin ก็สามารถบินไปอุดฝั่งตรงข้ามได้ที่สอง Energy ถ้าเล่นคู่กับ Ravonna ครับแล้วก็แพ็กเกจที่เล่นคู่กับ Ravonna ใบสุดท้ายก็คือ Black Widow นะอันนี้ก็สามารถเอามาเสริม Darkhawk ได้ด้วยขัดให้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้จั่วการ์ดหนึ่งครั้งเท่ากับว่าการ์ดใน deck ของฝั่งตรงข้ามก็จะเยอะขึ้นพลังของ Darkhawk ก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนั่นเองแถมยังเอามาคอมโบกับแพ็กเกจกอบลินใน deck ของเราได้ด้วยครับ เพราะว่าเราจะส่ง Widow Brite ไปให้ฝั่งตรงข้ามต้องลง ก็มีโอกาสที่เราจะสามารถอุดพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยกอบลินใน turn ถัดไป ส่วนผสมสองใบที่เหลือใน deck ก็จะเป็นแพ็กเกจโยนหินธรรมดามาเล่นคู่กับ Darkhawk นะ เรามี Korg กับ Rockslide ถ้าจะเล่น deck Darkhawk ต้องมี สองเกลอนี้ไปด้วยอยู่แล้วครับ การที่สามารถทดแทนได้ใน deck นี้เอาจริงๆก็มีไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าถ้าขาดใบใดใบหนึ่งไป combo Ravonna มันก็จะไม่แรงที่สุด ถ้ามาเป็นแบบนั้นก็ไปเล่น deck Darkhawk เวอร์ชันเดิมๆเวอร์ชัน Move เวอร์ชัน Good Card ก็จะเก่งกว่าครับใบเดียวที่พอจะแนะนำได้ถ้าใครไม่มีก็คงเป็นซาบูครับ ถ้าขาดซาบูไปสามารถมาลองเล่นเวอร์ชันนี้แทนได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เก่งเหมือนกันครับ หลังจากผมไปลองเล่นมาหลัง stream รู้สึกยังไงกับ Ravonna นะครับ จะใช้โทเค็นซื้อหรือเปล่า จะเปิดกล่องหาไหมบอกผมไว้ได้ด้านล่างนะ ส่วนถ้าใครกำลังลังเลอยู่ก็ไปดูฟอร์มของ Ravonna ในช่วง gameplay กันได้ครับ แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้เนี่ย ผมก็ขอแนะนำผู้สนับสนุนใหม่ของช่องเรา น้ำหอม Neferlogne
ถ้าคุณกำลังตามหาน้ำหอมที่กินติดทนนาน น้ำหอมชั้นนำที่ดีไม่แพงราคาไม่ถึงพัน แค่ฉีดน้ำหอมใครก็อยากหอมดมแล้วก็ชื่นใจ ไม่ว่าสั่งที่ไหนแล้วก็ส่งฟรีไปเลยทั่วไทย โรมิโอจูเลียตที่เหมาะสำหรับทั้งหญิงชายยังกับอยู่ในนิยาย มาจากออซซี่ลงทั้งบินไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์ เติมที่ฮันช็อปไลน์
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเดย์
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo อาร์ โอ ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
ใส่แรดดีกว่าไหม ไม่อะอยากใส่จูบิลี่เพราะว่าจูบิลี่ Ravonna ลดให้ได้ จูบิลี่ล่างมีซีเท่ๆหน่อยจัดไป จัดไปพี่ม็อบมาแล้วแหลดจะบินเลยอีกอย่างหนึ่ง deck นี้ถ้าใส่แหลดมาก็คือก๊อปก๊อปลินแล้วก็บินไปเลยนะครับ <laughs> ก็บินไปเลย ไปทุกคนส่งเสียงพร้อมกัน ส่งเสียงเรียกพี่ม็อบ ส่งเสียงเรียกพี่ม็อบครับทุกคน หรือว่ายังหรือว่ายังไม่ม็อบ หรือยังไม่ม็อบยังแล้วกันยังแล้วกัน ยังแล้วกันตอนนี้อาจจะยังมีโอกาสโดนแบบโดนของไม่ดียังก่อนยังก่อน อย่างก่อนครับ โอ้อยากอยาก Ravonna turn นี้มากเลยอะที่อยากอยาก Ravonna turn นี้อะผม Ravonna turn นี้นะ turn หน้าผมเล่น Hulk บวก Morph ได้ Hulk บวก Morph เอาล่ะจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละพี่ Morph do it do it do it bro พี่ Morph เอานี่ไง นี่ไงบินมาบินกลับไม่โกง บินมาบินกลับไม่โกงครับ พี่ชายจะมาแอบตัดใส่ผม เหี้ยพี่ Morph ใครได้อยู่ เอาวะเอาวะแจมอยู่เนี่ยแจมอยู่เนี่ยแล้วเธอสุดท้ายเราเล่นแบบสี่บวกสองได้อีก ให้ความเก่งเท่าไหร่เหรอ ไม่ค่อยเก่งเอางี้แล้วกัน <laughs> เอางี้แล้วกันไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควร การระดับเดสไตร์ไหมไม่ครับเก่งเก่งกว่าเดสไตร์ แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าโลกิอ่ะ การ์ดมันมี potential แหละแต่ว่าใน meta ปัจจุบันโลกิดีกว่า โลกิมันเก่งกว่า โอ้โหเดี๋ยวแล้วเธอหน้าเราสองสองได้นะเนี่ยสองแล้วก็สอง แซบอยู่นะเนี่ย แซบอยู่นะครับเนี่ยสองสอง ผมควรจูบิลี่เลยไหมเราเราจูบิลี่ทีหลังดีกว่าปะ หรือว่าเราเราจูบิลี่ก่อน เราค่อย Darkhawk ทีหลัง จูบิลี่ขวาบินกลาง บินซ้ายดีกว่าเราเราจะได้จั่วใช่ไหม สับเข้าเด็กผมก็บินใส่ พอฉีด ผมได้จั่ว เลื่อนเข้าขวา ตอนนี้ผมบินเหรอผมบินใส่ เอาไงดี เราเปิดทีหลังด้วยดิเรื่องของเรื่องอ่ะผมเปิดทีหลังนะถ้างั้นผมผมควรจะต้อง play around ตัดหน่อยไหมถ้าจะ play around ตัดผมต้อง Hulk turn นี้เลยนะ ต้อง Hulk turn นี้เลย เพราะว่าถ้าเราบินเราบิน turn หน้าเราแพ้อะไรออดอยู่ดีอะหน้าเราแพ้อะไรออดอยู่ดีเราต้อง Hulk อะ Hulk ไว้กันตัดแล้วก็ แล้วก็ Morph ซ้ายวิดีโอกลางล็อกขวาถ้าถ้ามันจะล็อกขวาก็ให้เขาไป ผมว่า Morph Morph กลางดีกว่าไหมไม่เอา Morph กลางเดี๋ยวมันเป็นกอบลินแล้วมันไปแบบเขาลงกราฟพอดีกอบลินอดบินผมว่า Morph ซ้ายแล้วก็เนี่ยแหละ ขวาขวาเราไม่อยากเล่นอยู่เลยครับเราอยากให้พื้นที่ขวาทำงาน โอ้แต่ว่าเธอนี้ เธอนี้เขาเล่นไอ้นี่ก็ชนะผมใช่ไหมเนี่ย เธอนี้เขาเล่นอะไรออดกลางผมก็ชนะผมนี่หว่า play play เราคือต้องต้องเล่นกลางอะเนาะโดนฟู่อะดิโดนสวัสดีฮาฟู่อะดิเราทำอะไรฟู่ไม่ได้เลยเนาะ โดนอะไรออดกลาง อะไรอะ อันนี้อันนี้คือ อันนี้คืออะไร คืออะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่มีไง leader ก๊อปสองไอรอนแมนเนี่ยยังไม่เพียงพอเรา ทำทรงทำทรงทำทรงว่ามีแต่มันไม่มาไง เออเราเราหน้าบวกซาบู curve มันโอเคอยู่นะ มันจ่ายการ์ดได้แบบแซ่บๆพอสมควร ไอโย เที่ยวผมเกลียด curve นี้เหลือเกินว่ะทุกคน ผมเกลียดการ wave สามตัดสี่คำถามคือตรงไหนอะ which way อย่าเบิกคุกกี้อีกแล้ว อ้าวพี่ชาย I hate it stop it bro ยิงมันดิ ไอ้เชี่ยยิงฝั่งนู้นหน่อยดิพี่ชาย ยิงฝั่งนู้นขอร้องกูดูทรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยิงแต่กูเดี๋ยวมันต้องยิงแต่ผมแน่ๆเลยครับ ยิงมันสวยสวยอย่ายิงผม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  What Come on bro เออ พี่มอฟไม่ได้แบกอะดิพี่มอฟโดนเป่าไปแล้ว ก็เก่งอยู่ เจอคนไทยวะ เจอคนไทยวะจุ๊บเหม่งมีอะไร จุ๊บเหม่งมีอะไรเฉย เป็นตานอสว่ะคนคนนี้ คนคนนี้เป็นตานอส โหแล้วเราได้ Stone Jam ซะด้วย ผมได้ Stone Jam ซะด้วยครับตรงนี้ผม Black Widow เขาแล้วถ้าเขาเล่น Stone เขาไม่ได้จั่วนะ เอาอดจั่ว เอาอดจั่ว ใช่ไหมวะมันมันได้จั่วไหมวะ มันไม่ได้จั่วใช่ไหมใช่ไหมผมผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมว่ามันไม่ได้จั่ว ใช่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 เออถ้าได้จั่วมือมันต้องเต็มแล้ว วีโดไบ คาเนจเชื่อฝั่งนู้นทางทำลายวะ ไปเวทำลาย ผมควรซาบูกอบลินซาบูแล้วกรีนหรือว่าฮอปไปเลยฮอปไปเลยดีกว่าไหม บินคืนกันซะแล้ว บินมาบินกลับไม่โกง บินมาบินกลับไม่โกง ตรงนี้มีตัดเหรอ เดดล็อกทำลาย มีเนาแน่ๆมีเนาแน่ๆผมต้องอัญเชิญพี่มอฟอ่ะ ขอเชิญพี่มอฟครับ พี่มอฟ It's your time to shine bro พี่มอฟ do it โอ้โหเนามันอยู่นู่นแล้ว ผมนิมโรส เอ๋แต่ว่าทำไม แป๊บนึง แล้วทำไมทำไมเขาถึงเอาเวนอมกับเราไปอยู่เลนเดียวกันวะ Why อย่างนี้แรงกว่าเนาะ อานิมก็คืออยากอานิมชัวร์ๆเหรอถ้ามีอานิมก็ไม่อานิม turn ที่แล้วแล้วค่อยเนา turn นี้ไม่ไม่ดีกว่าอานิมกลางได้อะไรก็คุ้มแต่ถ้าถ้ามีตัวเดียวมันการันตีได้ไง เราก็น่าจะแรงกว่าอยู่ดีปะ ไอ้สองสอง Darkhawk แรงกว่าเนาะ อานิมเวนอม ไปกินกอบลิน โอ้แต่นอมันก็ใหญ่ๆว่ะ นอมันก็ใหญ่นะครับนั่นน่ะ โอ้เดทมันก็ใหญ่นะครับนั่นน่ะ แต่เราใหญ่กว่า แต่เราใหญ่กว่าครับ Nice อันนี้อันนี้ถือว่า Ravonna แบกนะ เพราะว่าเธอสุดท้ายผมเล่น Darkhawk Mystique Rockslide ได้ ครบสามใบ ถ้ามีแค่ซาบูตัวเดียวไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามีแค่ซาบูตัวเดียวมันสามบวกสามบวกสามเป็นเก้านี่ถือว่า Ravonna แบก เพราะว่า Ravonna ลด Darkhawk ลด Mystique อีกหนึ่ง พอไม่ได้เล่นเองแล้วเราลืมตลอดเลย ว่าเราจะโดน
คู่ต่อสู้สนับ
คู่ต่อสู้สเนป เดี๋ยวเขาเปิดไมล์สโตนแล้วเขา snap ใส่แบบเข้มๆเลย เปิดไมล์โตนแล้ว snap ใส่ตึงๆ ขอเติมกลางได้ก่อนผมอยู่แล้ว ขอเติมกลางได้ก่อนอยู่แล้ว เราไม่สู้กลางเลย เราเอาพลังมาเติมซ้ายดีกว่า ทางซ้ายนี่คือเขาทำได้หลายอย่างมากเลย เวนอมก็ได้ อ้าว กำลังกำลังจะบอกว่าทางทางซ้ายเป็นประโยชน์กับเขามาก เขาเปลี่ยนทิ้งซะเลย
ข้าคือชะตา
เราน่าเล่นกับบาสได้ไหม ไม่ได้ครับ What do you do? แล้วก็บินใส่เลยเหรอ ล็อก ล็อกไหนอะล็อกขวาก็ตึงวะ แต่เขาเล่นเขาเล่นศูนย์บวกล็อกขวาได้ใช่ไหม สวัสดีคุณมาสครับสวัสดีคุณสัตวัฒน์ครับสวัสดีทุกคน เอาคาเนตกินก่อน คาเนตกินก่อนแล้วก็คิวมองปาดโอเคเเกมนี้ต้องสู้กับอะไรวะเนี่ย เกมนี้ผมต้องสู้กับอะไรครับทุกคน เอาอานิมสวนเหรอ นี่ผมก็อุดช่องใส่เลยปะล่ะ ผมก็ขออนุญาตอุดช่องใส่เลยได้ปะล่ะ อ๋อ กินข้าว เดทบวกเวนอม แล้วเขาจะเนาเหรอเนาแซบๆเหรอ เนาแซบๆเหรออานิมอานิมก็เบากว่าเราปะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามันจะอานิมมันมันเบากว่าเราปะเดทเขาก็เล่นไปแล้วด้วยถ้ามันอานิมซ้ายเนี่ยมันมันแพ้ผมใช่ไหมผมน่าจะต้องสู้เนาอ่ะใช่ปะ เราเล่นกลางเล่นกลางบินใส่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเงี้ยเหรอเผื่อมิสทิกเผื่อเผื่อม็อบก๊อปค่ะเผื่อม็อบก๊อปก๊อปเนาอ่ะเผื่อเขาไม่เล่นเนาม็อบก๊อปเนาคือขวาขวาเราชนะอยู่ไง เอาเอาพลังสองนี่ก่อนนะผมว่าผมว่าเขาเล่นขวาอยู่แล้วเขาอาจจะม็อบขวาไม่ม็อบขวาก็ม็อบซ้ายอ่ะแต่กลางอ่ะผมไม่พอเขาใช่ไหมเนี่ยหก แปดเออกลางอ่ะผมไม่พอเขาเว้ยม็อบม็อบต้องแบกอ่ะคือเขาเขาเล่นได้ใบเดียวเพราะเขาจ่ายเดทมาแล้วอ่ะม็อบม็อบต้องแบกมากอ่ะทุกคนพวกคุณเข้าใจคำว่ามากปะ มาก เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยแล้วมันได้โอดิน มันได้โอดิน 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 ไม่ได้โอดินไอ้สัส เที่ยผมลืมผมลืมว่าเขาได้ตัวจากเดอะลาฟไปตัวหนึ่ง วันนี้ฟ้ามอหอ มอหอ อย่ามอหอแล้วเหมือนกันป่ะส่งตรงจากแอสการ์ด มอหอมอหอ พี่ม็อบทำดีแล้วเหรอเมื่อกี้ พี่ม็อบดิดกูด ร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ ตัวใหม่น่าซื้อไหมเหรอเฉยๆครับไม่ได้เก่งขนาดนั้น กินแซ่บๆกินแซ่บๆ กินเยอะกินหลากหลาย ก็ควรสู้ขวาอยู่ไหมสู้หน่อยก็ได้วะ นิมโรด เกีย Darkhawk ยี่สิบหก Darkhawk ยี่สิบหกตึงๆ Power Stone แล้วมันยังไงเกมนี้ มันเป็นยังไงทุกคน ขอบคุณครับคุณพิไทยโบรใหญ่เดือนที่สิบหกครับ ฟ้าจำออสไม่ได้เพราะเสื้อตัวใหม่ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนยาวนานสิบหกเดือนครับ โอเค ที่เรายังอยู่อ่ะ เรายังอยู่เรายังอยู่ comeback อีกสองเกม comeback อีกสองเกมออสออสทำได้ ขอบคุณสำหรับสิบหกเดือนอีกรอบครับพี่ไทยอยู่ด้วยกันมายาวนานแท้ ยาวแท้ยาวแท้ใครค่ายหนับหนุนออซซี่สมัคร member ได้นะครับ ผมจะ stream ไปอีกสิบล้านปี เดลิตี้เลยเหรอ แล้วเป็นหิน เป็นหินบัฟฮอคสวยครับ แต่ตรงนี้มันเป็น Death Domain มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็น Death Domain มันก็ไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าพี่ชายเขาทำลายมันทำลาย shield นี่ไงค่ายดับหนุนนอสตี้สมัคร member ได้นะครับ ใช่แล้วครับ ขอบคุณคุณมาจินครับโหยายสิบหกเดือนเหมือนกัน อยู่กันยาวๆอะดิ ตัวนี้ขอล็อกกลางแล้วป่ะทุกคน ขอล็อกกลางเหรอ เราก็อ่านแบบเข้มๆเหรอ อ่านเข้มปั๊บไม่ยากจัง เราเราเล่นกลางมันน่าจะเสี่ยงเกินว่ะ เอ้ยมันมันยังปูเอ็กไม่ได้นี่หว่า นี่ turn สามยังไม่ได้ยังไม่ได้งั้นเราก็ Ravonna เฉย ขออนุญาต Ravonna เฉย โหแล้วมันมันทำลายรัวเลยเนี่ยพี่ชาย พี่ชายซัดรัวเลยเหรอครับ ผมบินใส่ก่อนดับแรก เขาไม่มี X เออว่ะเขาอาจจะไม่มีโปร X ผมจำสลับกับคนที่แล้วมั้ง เมื่อกี้เขาเล่นชูริใช่ไหม เขาเล่นชูริอืมแล้วเขาจะตามด้วยนิมรอตตรงนี้ งั้นผมก็จูบิลี่กลางมาเลยปะผมก็จูบิลี่กลางมาเลยปะ อ๋อ X X เกมก่อนได้มาจากตึกเออใช่ใช่เขาสุ่มมา จูกลาง เออหือเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอ้ my โอ้ my โอ้ my ยังไงดีล่ะครับ ถ้าถ้าเขาเป่าขวาผมก็แรงกว่าอยู่ดีปะถ้าเขาอะไรออดขวาผมแรงกว่าอยู่ดีปะยกเว้นยกเว้นเขาจะเดทเหรอถ้าถ้าถ้าเขาอะไรออดบวกเดทเราไหวปะวะ Darkhawk ผมตัวเท่าไหร่อ่ะ ขอเปิดก่อนเนอะ ยัดซ้ายหมดเหรอยัดซ้ายหมดแล้วหวังเอาแต้มรวมเหรอแต่ว่าถ้าถ้าเขาเล่นเวนอมผมก็แตกเลยถ้าเขาเล่นเวนอมขวาเวนอมขวาผมแตกอ่ะมันมันต้องไปขวาด้วยหน่อยนึงอ่ะ มันมันต้องไปขวาด้วยเว้ยแบบโดนเวนอมโดนคาเนตผมแพ้กลางไง เดท เวนอม เราต้องมาเวนี้ไง คอกซ้ายคอกซ้ายไม่ได้ เราใหญ่กว่าปะ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเยอะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ใหญ่กว่านิดนึง ใหญ่กว่านิดนึง ชัยชนะเย้เกมนึง come back ออส come back come back come back is real โอ้โหทำไมสนามทำลายล่ะครับแย่แล้ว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  แย่แล้วท่านผู้ชม ผมต้องหวังพึ่งชายคนนี้อีกแล้วเหรอ เชี่ยชายคนนี้เหมือนพึ่งไม่ได้แล้ววะโดนลด ไม่ใช่โดนลดโดนเพิ่มจี้ซะแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว curve เราสวยสองซาบูสาม Ravonna สามเป็น Ravonna ครับ โอเคแล้วขวาเขาลงไม่ได้แต่ตอนนี้คำถามคือผมสามารถ ผมสามารถส่งใครไปสังเวยทางซ้ายได้บ้างวะ จูเหรอเออแล้วจูจูอยู่ไหนอะ ไอ้นี้จูไรนาวต้องเป็นแบบจูแบล็กวิโดอะไรเงี้ยส่งแบล็กวิโดไปวอร์เมียตาม canon event ฝั่งนู้นจูบิลี ไม่ใช่จูบิลีชูรี เอาเดี๋ยวผมผมบินใส่นะผมบอกไว้ก่อนนะพี่ชายจะนิมล็อตตรงนี้อะไรก็ทำไปเดี๋ยวผมบินใส่นะผมบอกก่อน บินไปเลยน้อง สวยสวยสวย สวยออสสวย แล้วเรา Darkhawk ใหญ่ๆ สวยออสสวย เอานิมล็อตขวาแบบเหงาเหงา แต่ว่า แต่ว่าพลังบนมือเราต่ำมากเลยว่ะทุกคนพลังบนมือผมต่ำมากครับด้วยความสัตย์จริง ไอ้เฮียต้องพี่มอฟเหรอพี่มอฟต้องต้องพลังเกินสามอ่ะสองไอรอนแมนสองไอรอนแมนเลนไหนครับสองไอรอนแมนเลนกลางก็แพ้ดิโตจะโตนเนี่ยสองไอรอนแมนเลนขวาก็ตลกอ่ะ ก็ไปทางตลกอ่ะ มอฟกับ Destroy เขาไม่น่ามี Destroy ครับไปสุดท้ายน่าจะชาเวสอยู่แล้วเออทานอสทานอสไปสุดท้ายทานอสใช่ไม่ใช่ชาเวส มอฟขวาก๊อปใหญ่ๆอ่ะ มอฟขวาก๊อปใหญ่ๆ bro เชื่อมั่นในพี่มอฟมอฟถ้าถ้ามึงก๊อปอานิมเนี่ยกูโกรธมึงเลยนะ มอฟ เอาเอาจริงๆก๊อปอะไรฝั่งนู้นก็น่าจะชนะหมดป่ะยกเว้นอานิมอ่ะยกเว้นอานิมมอฟไม่ไม่เอาอานิมมอฟ วิดีโอขวาวิดีโอขวายังไงล่ะครับวิดีโอขวาไม่ได้ครับ มอฟ ก๊อป Power Stone โอเค โอเค พี่ม็อบ พี่ม็อบบอกกูทำหน้าที่ละ กูทำหน้าที่ละ แบบนี่คือหน้าที่แบบขั้นต่ำที่กูจะทำแบบสูงกว่านี้ไม่เอา สูงกว่านี้หน่อยนึงกูไม่ทำกูเอาแบบขั้นต่ำเอาไปสามพอ นี่คือตาราง variant นะครับในเว็บ Marvel Snap Zone อีกแล้วเนี่ยมันคือกำหนดการล่วงหน้าในอนาคต แล้วที่ผมจะเปิดให้ดูก็คือตาราง variant เข้าใหม่นะครับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ จะมี variant แดนทิปเข้าทั้งหมด แปด ใบ แล้วตามมาติดๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจะมี variant แดนทิปเข้าอีก หก ใบ เท่ากับวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนอะ variant แดนทิปเข้ารวมกัน สิบสี่ ใบ สิบสี่ ใบนะครับแบบแบบไม่แบ่งคนอื่นเลย ไม่แบ่งใครทั้งนั้นก็เป็นภาระของเราอีกแล้ว พอเราชอบแดนทิปทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย